สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะ เราจะมาถามไพ่กันว่าคนที่มีประเด็นเรื่องมือที่3นะคะ เขาคนนั้นของคุณน่ะคิดจะทำยังไงกับมือที่3คนนั้นนะคะ ในประเด็นที่คุณคบกับใครแล้วเขามีมือที่3นะ ไม่ใช่ตัวคุณมีนะคะนะ ในเคสที่อีกคนนึงมีมือที่3ขอเช็คพลังงานของคุณในตอนนี้ดูก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Three of Pentacles นะคะ 3เหรียญ Four Wands 4ไม้ Page of Swords นะคะ Page of Swords คือในตอนนี้จริงๆแล้วเบนมองว่าตัวคุณก็ยังรักเขานะคะ ก็ยังคิดว่าเขาคือคนในชีวิตของคุณนั่นแหละนะ แต่ในเมื่อมันมีประเด็นของเรื่องมือที่3อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาคุณก็รู้สึกไม่โอเคหรอกนะคะ ที่แบบว่ามันมีใครเข้ามากั้นกลางระหว่างคุณ ตัวคุณเองมันมองว่าบางครั้งคุณก็พยายามนะ พยายามที่จะ fix พยายามที่จะแก้ไขปัญหา พยายามที่จะ work กับเขานะคะ เกี่ยวกับเรื่องมือที่3นี้ เพราะคุณก็ยังรักเขา ยังเห็นแบบว่าเขาคือคนที่สำคัญ แล้วตัวคุณเองในบางครั้งเบนก็มองว่าคุณอาจจะมีอารมณ์ของเด็กดื้อ มีอารมณ์ของเด็กที่แบบเอาแต่ใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ บางครั้ง แต่เบนก็เข้าใจได้แหละ เวลาคนเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ มันอารมณ์มันจะเป็นยังไง <laughs> นะ มันคงไม่ดีนักหรอกอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกดื้อดึงใส่เขา ดื้อรั้นใส่เขา หรืออะไรอย่างเงี้ย ในขณะนี้ถ้าเกิดคุณกับเขาไม่ค่อยได้เจอกัน คุณก็อาจจะมีแบบไปแอบส่องแอบมองแอบดูว่าเขาทำอะไรยังไงกับอีกคนนึง อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ถ้าตรงกับพลังงานคุณตอนนี้นะคะ ก็ลองดูต่อนะ เราจะมาเช็คพลังงานของคนคนนั้นนะคะ คนแฟนคุณนะ คนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณมีประเด็นอยู่ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงในตอนนี้ก่อนนะ Queen of Pentacles นะคะ Five of Swords แล้วก็ Seven of Wands เป็นมองดูว่าคนคนนี้บางครั้งอะเขารู้สึกเหมือนเขาไม่รู้สึกผิดในสิ่งที่เขากระทำไปนะคะ เหมือนเขาพยายามต่อสู้ มีความดื้อ มีความแบบ protect ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ ตัวเขาเหมือนเขาแบบ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง บางทีเขาอาจจะคิดว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ ก็ไม่เห็นแปลกอะไรหรืออะไรประมาณนี้ แต่ตัวเขาก็ดูมีเรื่องราวเข้าหาเขาเยอะนะคะ อาจจะแบบ มีเรื่องทะเลาะ มีเรื่องอะไรกัน อาจจะทะเลาะกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็ยังแบบตั้งการ์ด ตั้งหน้าตั้งตาที่จะแบบ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะทำแบบเนี้ยนะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงอ่ะ คนคนนี้นะคะ เนาะ แล้วมาดูกันสิ แล้วเขาจะทำยังไงกับมือที่3 กับสถานการณ์มือที่3ที่อยู่ตอนนี้ ที่มีอยู่ตอนนี้กับคุณ เขาจะทำยังไง กับเรื่องมือที่3นี้นะคะ King of Swords Justice แล้วก็ Six of Pentacles มันมองว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็จะทำนิ่งนะ ก็จะทำนิ่ง แต่ก็อยากที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง รู้ว่าอะไร ผิดอะไรถูกนะ คือเขารู้ว่ามันสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องหรอกนะ แต่ก็ยังอยากจะนิ่ง แล้วก็ยังอยากที่รู้สึกว่า ก็ ยังอยากจะเก็บทั้งสองคนเอาไว้อยู่ <laughs> อะไรประมาณนั้นน่ะ ยังชั่งใจดูว่าคนไหน ดีกว่า อะไรแบบเนี้ย คือเขาเหมือนแบบ ให้ เขาเรียกอะไรนะ ให้ความรักให้ความรู้สึก อีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะมากกว่า ให้คุณมากกว่า ให้อีกฝ่ายหนึ่งน้อยกว่า หรือในบางอารมณ์ก็กลับมาให้เขาเนาะมากกว่า ให้คุณน้อยกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขายังแบบ ยัง50-50อ่ะ คือรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์นี้ต้องตัดสินใจ ต้องนั่นนี่ แต่ก็ยังเลือกที่จะนิ่ง นะ เลือกที่จะนิ่ง ยังเก็บทั้งสองคนเอาไว้อยู่แบบนี้ก่อน ในตอนนี้นะคะ นะ เหมือนพยายาม balance ความรู้สึกของคุณ แล้วก็ balance ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งไปก่อนนะตอนนี้นะ คุณก็ลองไปคิดดูแล้วกันว่าจริงๆแล้วจะยังไงนะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ